สวัสดีค่ะ ก็กลับมารายการการตลาดกี่โมงกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราเปิดไปละหนึ่ง อี พี เนอะพี่แจนแล้วก็
ถูกต้อง
มีแบบว่าแฟนคลับว้ายไม่ใช่แฟนคลับ
เอ้ ยอุ๊ยเราเรียกแฟนคลับได้แล้วเหรอ
ไม่ได้ <laughs> ก็คือเรียกว่ามีคนมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็พูดตรงๆเราก็ดีใจค่ะที่
เอ อ โอ้ใจฟูอยู่นะเออ
ใช่จริงๆแค่คอมเมนต์สองคอมเมนต์แล้วเราก็แบบ happy แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเออมีคนฟังแล้วเราก็เรารู้สึกดีใจทีนี้
จริง เขาบอกให้เราทำมาอีกเรื่อย
เขาบอกว่าฟังแป๊บเดียวแล้วแบบเอ้ยจบซะแล้วก็เลยคิดว่าวันนี้จะอัดสามชั่วโมงค่ะ
ๆมันจบแล้ว เออ
หลอก
ไม่มีใครฟังตั้งแต่แรกเขาจบตั้งแต่สามชั่วโมง
ไม่ เออใช่ก็เลยแบบขอบคุณนะคะแล้วก็ฝากติดตามกันต่อไปเนาะวันนี้ข่าวที่เราจะมาเล่าอ่ะ
อย่างนี้เรื่องของความใจฟูของคอมเมนต์เราไปละ พี่ก็เลยมีความใจฟูเล็กๆน้อยๆ
อ่ะ อ่า
ในโซเชียลตอนนี้
ค่ะ
น้องหมี เออ
อืม
Butterbear พี่แบบ พี่ต้องทำการบ้านอีกแล้วไง director เขาบอกว่าพี่ต้องทำการบ้านทุกอาทิตย์คราวนี้พี่ก็พี่จะพูดอะไรดีนะเลื่อน
อืม ค่ะ
feed เฮ้ย ไอเพลงนี้มันเพลงอะไรอ่ะไอหมีอะไรมันน่ารักอะไรขนาดนี้
คือพี่ร้องแบบหลายรอบมากเมื่อกี้แบบมัน
น่ารักไหมไม่รู้
เอียวะโอเค
พี่ไม่ควรลองเนาะโอเค
<laughs>
anyway พี่ก็เลยไปสืบว่าเขาคือใคร ใครเป็นเบื้องหลังของแบรนด์อันนี้คือมัน success มาก
อืม อ่า
ๆ เลยนะ เพราะว่ามันเกิดจาก feed นั้นน่ะใน M Sphere
อ่า
ห้าง ห้างแตก พี่แบบคนไปทำอะไรกันเยอะแยะแบบห้างแตกแตกทุกชั้น
เห็นคลิปแล้วก็งงเหมือนกัน
งงมากแล้วก็แบบ
อืม
ใครดาราเหรอ
อืมอืม
ดู น้องหมีว่ะเขาชื่อว่า
อืม
Butterbear
อ่า
พี่ก็เลยอ๋อ butterbear คือใคร
หมีเนย
เออเขาเรียกว่าหมีเนย หมีเนย
ไพลินไพลินไม่รู้จักอะตอนแรกอะ
แล้วแล้วพี่เจอเจอหมีไหนมาคะ
คือไพลินรู้จักแต่หมีมาการีนพี่แจนเนี่ยเนี่ยหมีมาการีน
คือถ้าคนฟัง podcast ก็อาจจะไม่เห็นแต่แบบหมีดุนเศร้าบ้างเนาะ
คือถ้าถือมีดก็คือถูกต้องนะคะอ่าต่อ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 
อันเนี้ยหมีมาการีนคราวนี้พี่ก็ไปดูว่าน้องหมีเนยคนนี้คือใคร
อ่า
ก็ดูดูดูเฮ้ยเขามีแฟนคลับเยอะมาก สุดท้ายแล้วมีผู้อยู่เบื้องหลัง เรียกว่าเขาคือคุณบูม
อ่า
คุณบูมเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลเขาก็อยู่ในวงการของเบเกอรี่อยู่แล้ว
โอเค อ
คือเขาเป็นลูกืสาวของคุณดาว
ม
คุณดาวที่เป็น Coffee Bean by ดาว
อ๋อ
เออคือ
อ๋อคือไม่ใช่แบบคือไม่เขาเขาไม่ใช่แบรนด์ที่อยู่ๆก็แบบว่าแบบใครไม่รู้ทำขึ้นมาใช่ไหมอืม
ใช่ใช่คือต้องเรียกว่าเขาอยู่ในวงการเบเกอรี่อยู่แล้ว
อา
เขาก็เลยแตก่ลายมาลูกสาวเนี่ยเขาก็ทำแบรนด์นี้ขึ้นมา ซึ่งเขาก็ทำแบรนด์อื่นด้วยนะ
อืม
มี Skinny Licious อาจจะเคยได้ยิน
ค่ะอ่ะ
แต่ตัวนี้คือดังมาก คือเขาก็เลือกจับจุดเนาะจับจุดเก่งมากในเชิงของการตลาดของเรา
อืม
เขาทำอะไรบ้าง
อ่ะ
คือเขาอะบอกว่าหมีแบร์เนี่ยหมี Butter Bear butterbear
บัตเตอร์เบอร์ไม่เบอร์แล้ว
butterbear โอ้ย Butterbear เนี่ยเกิดมาจากช่วงโควิดเขารู้สึกว่าช่วงโควิดมันก็แบบค่อนข้างเศร้าๆเนาะเขาจะทำอะไรดีให้มันเป็นเอ่อ
Butterbear อ่า
product หนึ่งขึ้นมาได้ด้วย แล้วก็ฮีลใจคนขึ้นมาได้ด้วย เขาก็เลยคิดหมี butterbear น้องเนยเนี่ยขึ้นมา
อืม
character ของน้องหมีเนี่ยจะทำอะไรที่มันฮีลใจคน
อืม
ทำอะไรที่มันน่ารักคนแบบดูแล้วแบบ โอ้ยมีความสุข
อืม
ก็เอา Mascot หมีนี่แหละ มาเป็นตัวตั้งตัวตีของแบรนด์
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ success มาก ๆ แต่ความไวรัลของเขาอะมันมาจากคลิปหนึ่งคือวันเด็ก
อ่า
ตอนแรกเขาก็ยังไม่ดังเนาะ
เออ อืมอืมอืม
คือคุณนักการตลาดอย่างเราอะคือเรามีไอเดียเยอะแยะแหละแต่คุณคุณบูมเนี่ยเขาก็เลือกที่จะโปรโมทไปในเชิงว่าเขาเป็น
อ่า
Mascot ตัวหนึ่ง เป็นหมีจริง
ค่ะ
ๆ
ไม่มีจริง
ที่ ไม่มี no one inside
ๆ <laughs>
แล้วคนก็เชื่อกันแบบนั้นจริงๆด้วยนะพวกแฟนคลับเขาซึ่งมันน่ารักมากๆ มันเกิดเป็น community อ่ะมันเกิดเป็นเขาเรียกแม่หมีเออ
อ่า
น่ารัก ก็วันเด็กวันนั้นเนี่ยเป็นการ
เราโดนตกแหละ
โอ้ตกจริงๆตอนแรกอะคือแบบ
ทรง ทรงนี้แบบโดนตก
ก็เออเดี๋ยวก็พูดให้ director มันแบบไม่โกรธเราเนาะหาอะไรมาพูด
เออ เออ
ดูไปดูมา research ไป research มา
มันน่ารัก
โดนตกอะมันน่ารักจริงๆ
เออ
มันฮิวใจเราได้จริง ๆคือ
เออเออเออ
พี่แล้วคืออย่างเงี้ยบอกความดังเขาก่อนเขาดังมาจากงานวันเด็ก
ค่ะ
นางก็ไปเต้นแบบ
อืม
ตื้อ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 หูน่ารักมากก็คลิปเป็นไวรัลเลยเขาโพสต์จาก
อืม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  อ่า
ไอ จี ก่อน
อ่าฮะ
อ่านี่คือข้อคิดหนึ่งแล้วนะโพสต์ ไอ จี เสร็จคนก็เริ่มพูดถึงพูดต่อว่าเขาเป็นใคร
อืม
จนตอนเนี้ยมันแบบมันดังไปถึงที่จีน
อืม
คนจีนหรือชาวต่างชาติเองอ่ะก็คือบอกว่าฉันต้องมาที่ประเทศไทย เพื่อมาดู butterbear คือพี่แบบเฮ้ยมันมันไปขนาดนี้ได้มันมันชูการท่องเที่ยวของเราได้ด้วยนะ
เออคือ
แล้ว
คือเพลินอะเคยเคยคือเห็นร้าน Butterbear ตอนที่เอ็มสเฟียเปิดแรกๆแล้วก็แบบเอ้ยคือเห็น
เออ อืมอืมอืม
packaging อะไรอย่างเงี้ยมันน่ารัก
เออใช่
แต่ว่าไม่ได้เห็น Mascot หรือว่าไม่ได้รู้เลยว่าเออตัวน้องหมีอ่ะเขาแบบแบบมายืนหรือว่ามาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ใช่ใช่คือพี่คิดว่าเขาทำทำการตลาดดีมาก ไม่ใช่แค่ way ที่เขาเอ่อ communicate กับแฟนๆเขานะ
อ่าอ่า
แต่คือตัวเขาก็เล่นตามคำถามที่เกิดขึ้นของแฟนๆด้วยมันทำให้คนรู้สึกมีความมี
ค่ะ
engage กับแบรนด์กับตัวน้องหมีจริง
อืม
ๆเช่นถามว่าอ้าวน้องหมีมาเจอเขาจะไปโชว์ตัวแค่แค่เสาร์อาทิตย์ที่เอ็มสเฟียร์เท่านั้น
อืมอืมอืม อืม
คนก็ถามว่าอ้าวแล้วจันทร์ถึงศุกร์น้องหมีทำอะไรอะแบรนด์ก็เลยกลับมาตอบว่าน้องหมีต้องไปโรงเรียน ไปโรงเรียนจริงหรือเปล่าไม่เห็นมีแบบชุดนักเรียนเลย หรือไม่เห็นทำงานทำการบ้านเลยเขาก็สร้างตัวตนขึ้นมาจริง
เออ
ๆ
อืมอืมอืม
แต่งชุดนักเรียน แล้วก็ทำเป็นว่าเรียนหนังสือจันทร์ถึงศุกร์
แต่เหมือนแบบ
คนก็รู้สึกว่า engage
accessory กับเอ่อคลิปของเขาอะมันแบบมันเต็มมากนะพี่แจนแบบที่ที่เข้าไปดูใน
ใช่เขาบอกทุกวันเนี้ย
TikTok เมื่อกี้
เขาตัดชุดทุกวันนะคุณบูมบอกว่าคุณบูมให้สัมภาษณ์คุณบูมบอกว่าน้องหมีตอนเนี้ยคือแฟชั่นแบบว่าสุดๆมากๆคือตัดชุดทุกวันแม้จะใช้ผ้าเยอะหน่อยก็เถอะ
อ๋อ เออ อืม
แต่แบบ
อื ม
ตอนนี้คือแฟชั่นเป็นอะไรที่คนอยากจะติดตามด้วยแหละว่าน้องหมีจะใส่อะไร
อืม
และทุกๆอย่างที่น้องหมีใส่
อ๋ออืม
คนกลับรู้สึกว่าอยากได้ มันเกิดเป็นเหมือนไอดอลอะไพลินเธอมันเกิดเป็นแบบเหมือนแบบ community อะเรามาพูดเรื่อง strategy เล็กๆน้อยๆในเชิงของ
อืมน่าสนใจ
marketing เนี่ย
<laughs> อ่า
คือเขาก็ทำออกมาเหมือนเหมือนน้องหมีอะเป็นไอดอลคนหนึ่งเขาทำเพลงออกมาด้วย
ค่ะ
แล้วเพลงก็ดังมาก
อ่า
แล้วมันเกิดแบบ
เพลง น่ารักไหมไม่รู
น่ารักไหมไม่รู้ถ้าไปฟังแล้วเธอจะแบบ
้ อ่า
earworm อะแปลว่าอะไร มันไม่ออกจากหู
earworm จริงเพราะพี่ก็มาร้องอะไรให้ฟังอยู่นั่นแหละเออ
แล้วมันน่ารักแล้วเขาก็เต้นท่าแบบแขนสั้นๆอะมันจะไม่รักได้ไงนึกออกปะ
เฮ้ยพี่แจนแต่เขาเต้นเก่งมากเลยนะ
จริงเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาทำได้ดีก็คือเขาเต้น cover
อ่า
พอยิ่งเต้น cover เขาบอกแล้วเหมือนทำเหมือนไอดอลคนหนึ่งอะ
ลิซ่า Rockstar เขาก็เต้น
ใช่แล้วชุดลิซ่าคือดาวแบบดาวปริไปแล้วอะคือคนก็มองว่าเขาคือลูกคนหนึ่งของของแม่แม่
เออ อ๋อ
แม่ด้อมหมีต่าง
ก็คือคนที่เป็นแฟนคลับก็คือจะใช้ชื่อว่าแม่หมี
ๆใช่ที่จะมีอีกชื่อหนึ่งไหมพี่จำไม่ได้ละชื่ออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบเป็นชื่อแม่หมีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม
เดี๋ยวลองลองคอมเมนต์มาพี่อาจจะพลาดเดี๋ยวไม่อยากพูดไปเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่โกรธ
ไม่ อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวแม่แม่โกรธแต่เขามีเขามีชื่อเรียกของเขากัน
โอเค อืมค่ะโอเคแล้วพี่แจนคิดว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะไปหาน้องไหม
ก็ คนเยอะมากเอาจริงๆป่ะ
เออแต่คนเยอะจริง
คนเยอะมากแล้วแบบวันครบรอบที่ผ่านมาก็คือ คนแตกใน sphere คือแล้วตอนนี้เขาก็จะไปตีไป go inter ด้วยนะเขาจะไปที่จีนแล้วก็มีการ
อืม
collab กันเกิดขึ้น เพราะว่ามีนายทุนจีนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากให้ไป collab ที่จีน
อ่า
มีทุกออ industry เลยแฟชั่นจิวเวลรี่
แล้วน้องต้องนั่งที่นั่งแบบไหนอะถ้าในบนเครื่องบินอะ มันน่าจะแบบเล็ก
first class เท่านั้น น้องเป็นดาราแล้วนะ
อ๋อ อ่าน้องเนยน้องเนย first class
ใช่น้องดังน้องดังนั่ง eco ไม่ได้นะ
<laughs>
ซึ่งพี่คิดว่าเอ่อ first class ก็น่าจะพอพอพอกับคุณพี่ว่าเขาต้องทำคอนเทนต์
อืม อ่าชัวร์
ความฉลาดของของทีมของทีมเนี้ยพี่ว่าอีกหนึ่งก็คือเขาเล่นกับเล่นกับคอมเมนต์เล่นกับผู้ audience อะ
อืม
ใครถามอะไรมาเขาเล่นอันนั้น พี่เลยบอกว่ามันทำให้คนรู้สึกว่ามีปฏิสัมพันธ์อะ
อืม อ่าจริง
กับแบรนด์
แล้วเขาครีเอทีฟเนาะสมมติว่าอ่ะอย่างถ้าเราพูดอย่างเงี้ยถึงเรื่องนั่งเครื่องบินเขาอาจจะเอาไปทำก็ได้ว่าแบบอ่าอ่าเดี๋ยวน้องหมีจะนั่งเครื่องบินให้ดูอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่คือใครใคร challenge อะไรเขาอะเขาก็เอาเรื่องนั้นอะมาถ่ายกับน้องหมีจริง
อ่า เป็นการแบบเป็นการที่แบรนด์แบบ interact กับเอ่อ
ๆ ค่ะ
audience กับกับลูกค้ามากๆอืม
ใช่เป็นหนึ่งใน strategy ใช่ที่พี่คิดมาแล้วว่า เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาอะ success ได้เหมือนกัน เพราะว่าบางทีคนเราทำคอนเทนต์ใช่ปะอาจจะแบบตันไม่รู้เล่นอะไรเล่นแบบนี้แหละค่ะ
อืม ค่ะ
คราวนี้เรื่องน้องหมีอ่ะมันก็ประมาณนี้ เรื่องที่สองเราจะพูดกันน่ะมัน relate ได้กับพี่ตอนเช้าพี่งงมาก
คือตอนแรกเมื่อวานบอกพี่แจนว่าเอออยากจะพูดถึงแบรนด์นี้แล้วพี่เมื่อเช้าก็คืออยู่พี่แจนก็คือได้ใช้แบรนด์นี้เลยอ่ะ
ผลิต เออ ใช่เพราะว่าวันนี้ต้องเอ่อมีถ่ายนิดนึงอะนะก็ต้องโบะแป้งหน่อยๆ
นิดนึง
แฟนพี่ก็แฟนพี่ก็เอาแป้งตลับมาวางไว้ให้เพราะนางอะอยู่แต่งให้ไม่ได้ ฉันก็เลยเออลองแปะแปะหน้าดู เอ้ยนี่มันแบรนด์อะไรอะ
อ่า
มองไป เฮ้ย Mistine พี่ก็นึกว่าอ๋อวัยรุ่นใช่ไหมในในยุคของเราอย่างเงี้ยคนอาจจะใช้แบรนด์เนมอาจจะไม่ค่อยใช้แบรนด์ไทยเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของคุณภาพหรือก็ตามแต่
ค่ะ อืมอืมอืม อืมอืมอืม
แต่แต่มันทำให้พี่แบบเซอร์ไพรส์มากๆว่าเฮ้ยไม่ไม่นะที่จริงวัยรุ่นก็เริ่มหันมาใช้แบรนด์ไทยมากขึ้นเช่น Mistine เพราะว่าพี่ก็ถามแฟนว่าใช้ทำไมอะไรอย่างนี้เขาก็บอกว่ามันดีจริงๆเธอแล้วราคาก็เข้าถึงได้ง่ายด้วยอืม
อ่า ค่ะ อ่าโอเค ก็วันนี้แหละก็จะมาชวนคุยเรื่องของ Mistine
อืม
ทำไมถึงสนใจ Mistine ก็คือเอ่อเท้าความก่อนว่าเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วแล้วเราไปงานหนึ่งกันมาเนอะเป็นงานเกี่ยวกับแบบ
อืม ใช่
digital marketing martech อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืมอืม
มีฝั่งของครีเอทีฟด้วย แล้วเขาก็มีแบบพูดถึงแคมเปญที่เขาทำในส่วนของ Mistine
อืม
คือ คือก็เหมือนแบบจะจะทำคอนเทนต์แบบให้มันดู rebrand นิดนึงแหละ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอะถ้าเรานึกถึง Mistine ในไทยอะพี่แจนเรานึกถึงเครื่องสำอางแบบที่
ที่มัน โบราณโบราณหน่อยพูดตรงๆคือมันเก่าๆหน่อยคือมันอยู่มานานใช่ใช่
อ่ะ เพราะว่าเขามีมานานอ่ะแล้ววิธีการขายสมัยนั้นก็คืออาจจะแบบเป็นโอ้โหแบบตั้งแต่ไปเคาะขายหน้าบ้านอะไรเงี้ย
เคาะประตูเออใช่
พรีเซนเตอร์แต่ละคนก็จะเป็นแบบดารานางเอกตัวแม่อะไรในสมัยนั้นทีนี้เนาะในฝั่งของประเทศไทยเองอ่ะเขาก็อยากจะเหมือนลบ
ดังๆใช่
pain point นี้บ้างแหละแต่ว่าในเมื่อเขาแบบเหมือนลบไม่ได้ในเมื่อมันเป็นจุดที่มันเป็น
อืมอืม อืม
pain point ของเขาอ่ะเขาก็ communicate ออกมาเลยว่า ขอโทษนะที่ชื่อ Mistine
เออ
เออแบบ
มันมันแบบเขาเรียกว่าอะไรมันตรงกับความรู้สึกของคนจริงๆนะ
ใช่แล้วก็เป็นความรู้สึกของของแบรนด์ที่เขาว่าจับได้คือในพันทิปหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาคือในยุคที่โซเชียลมันบูมขนาดเนี้ยในประเทศไทยอ่ะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนเนี่ยไม่
อืม
willing ที่จะบอกต่อสินค้าเขา
รู้สึกแบบไม่กล้าบอกต่อไหมแต่ตัวเองใช้นะใช่ไหม
ใช่เพราะว่า คือ อาจจะเป็นแล้วแต่คนด้วยแต่คนส่วนใหญ่ละกันไม่กล้าบอกต่อว่าใช้อันนี้ดีนะแบบดูนี่นั่นเหมือนแบบเหมือนของแบบเกาหลีหรือของหรือของที่มี counter brand หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าอาจจะแบบเอ้ยเหมือนแบบมันคือ
อืม เออ เออ อืม
Mistine อันเนี้ยอันนี้คือสิ่งที่แบรนด์เขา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 รู้สึกนะใช่แล้วเขาก็เลยทำเป็นแคมเปญที่แบบโฆษณาออกมาว่าแบบเออขอโทษนะที่ชื่อ
อืม communicate มาอืม
Mistine ซึ่งดูเอ่อโฆษณาตอนนั้นเราก็ขนลุกนะ
จริง
แล้วก็มีอีกก็คือว่าด้วยความที่เมื่อก่อนเนี่ยอันนี้ของพูดถึงในไทยเนาะ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะใช้ดาราตัวแม่เนาะอัมพัชราภานุ่นคือทุกคนที่แบบเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนด้วยว่าเฮ้ย
อืม ใช่
beauty standard เนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้วนะทุกคนน่าจะเคยเห็นแบบบิลบอร์ดหรืออะไรที่เป็นแบบคนที่สวยแต่ละแบบมีซูซี่แบบอะไรที่ที่แบบ
อืมอืม ใช่ใช่ ทั้งหุ่นและหน้าตาและผิว
ใช่คือแบบมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรหลากหลายมากขึ้นในเรื่องของ
ใช่
beauty อ่ะอันนี้ก็คือเป็นในประเทศไทยซึ่งในประเทศไทยเนี่ยพนีคิดว่าก็มีมีคนแบบคือมีคนสนใจมีคนซื้อมากขึ้นแล้วจากแคมเปญเรื่องขอโทษนะที่ชื่อ
อืม
Mistine เนี่ย
อืม
คนน่ะก็ repost repost มากขึ้นแบบ
อืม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 
actually แบบเออเหมือน
มันทัชชิ่งอ่ะมันจริงอืม
เออ มีการแบบมีบางคนอ่ะบอกว่าขอโทษกลับด้วยนะที่แบบเหมือนเคยขอโทษกลับ
อืมไปคิดแบบนี้กับแบรนด์เนาะ
ใช่แบบขอโทษ Mistine ด้วยนะที่เคยไปคิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเออเป็นเป็นเป็นแบบ good move ในประเทศไทยก็อยากอย่ารอรอดูแล้วก็ให้กำลังใจแบรนด์
อืมอืมอืม
Mistine ต่อไปในประเทศไทยว่าเออจะจะจะเป็นยังไงเนาะอ่ะแต่ทีนี้
เห็นด้วยค่ะ
ทำไมในประเทศไทยเนี่ยดูดูเป็น perception แบบนั้นใช่ไหมคะแต่ว่าทำไมที่จีน ที่จีนเนี่ยเขากินเขาเขากินส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยโดยเฉพาะในตลาดของครีมกันแดดอะเป็นอันดับสอง
ปังๆเหรอ อืม
อันดับสองก็คือประมาณหกจุดหกเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
มันเยอะมากนะพี่แจนมันเยอะมาก
จริง กับประชากรของคนจีนอ่ะหกเปอร์เซ็นต์นี่คือแบบมหาศาล
ถูกต้อง ถูกต้องคือเขาเริ่มไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แต่ว่าแบรนด์ Mistine อยู่ในประเทศเรามาแบบหลายสิบปีอ่ะสองพันสิบสี่
ใช่
เขาไปแล้วทำไมทำไมคนจีนถึงโหแบบอินมากกับแบรนด์ Mistine คือ
อืม
เหมือนเขาหนึ่งอ่ะคือเขาก็มีเอ่อ knowledge คนที่เป็นไปทำที่จีนอ่ะไปตีตลาดจีนอ่ะเขามี knowledge ด้วยแหละมีประสบการณ์ที่แบบแน่นอะไรอย่างเงี้ยสองคือไอ้คำว่าเก่าแก่ที่เรามองอ่ะมันกลับเป็นเรียกว่าประสบการณ์ที่มันแน่นที่สามารถไปแล้วทำ research ทำ product development ที่มันเหมาะกับผิวของคนจีนผิวของคนเอเชียได้แล้วก็มีเอ่อ
อื ม อืมอืมอืม อืม
supply chain ที่ค่อนข้างแบบ strong
อืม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 
อืมแล้วก็เรื่องเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่คือเขามีเอ่อโรงงานมีอะไรที่ที่ที่นู่นเลยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เหมือนแบบ
อื ม
success
อืมคือคนจีนนะเชื่อว่าพอแบรนด์ที่มันอยู่ในตลาดนานๆแล้วอะแสดงว่ามันต้องมีอะไรดีป่ะเขาเลยเขาเลยรู้สึกว่าอยากที่จะลองใช้มิสทีน
ด้วย อืม แล้วเขาโปรโมทความเป็นไทยเขาโปรโมทว่า
อืม
Mistine เนี่ยคือเครื่องสำอางแบรนด์ไทยที่มีมายาวนานตึ๊ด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 
อืม อืม
แล้วก็มีแบบการผลิตที่มีกำลังการผลิตที่สูงเพราะฉะนั้นกระจายสินค้าได้เร็วแล้วก็
อืมอืมอืม อืม
ก็เหมือนที่เราคิดกันนั่นแหละก็คือราคาย่อมเยาอ่าก็คือต่ำกว่าร้อยหยวน
ค่ะ ใช่ใช่ อืม
อ่าแต่เขาก็ไม่ได้มองว่าแบบเหมือนเหมือนเหมือนที่เรามองอ่ะก็คือมันกลายเป็นแบบเฮ้ยแบรนด์ไทยอะไรอย่างเงี้ยดีใช้ดีก็คือมีการบอกต่อกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างครีมกันแดดเขาก็จะมีเขาก็คนจีนเขาก็จะเรียกกัน
เออ ใช่ อืม
Mistine หมวกฟ้า Mistine หมวกเหลืองอ่าเป็นเป็นเป็นคนละสูตรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
คือกลายเป็นว่าดังดังถึงขนาด
อืม
ที่จีนอ่ะเขาอันนี้พิเศษใช้พรีเซนเตอร์เป็นแบบพี่แจนคือคนในชื่อเจ้าลู่สื่อเป็น เป็นแบบ
เป็นตัวแม่เหมือนกัน
เป็นตัวแม่แล้วเป็นดาราที่แบบไอ้น่ารักอ่ะแล้วแบบ
อ๋อ
คือเป็นเบอร์ top top ของจีนอ่ะ
เออ
แล้วเขาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Mistine
อืม
อืมคือมันแบบ เห็นไหมคือ
มันปังมากนะ
คือเหมือนที่นั่นอ่ะคือเขาแบบกอบโกยแบบว่าประสบความสำเร็จ
อืมมุมมองคือคนละมุมมองกับคนไทยเลยอะ
ใช่แล้วการที่เขาเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่อ่ะพี่แจนแน่นอนว่าเป็นช่วงที่กำลังดีเลยที่จะค่อยๆ develop e-commerce
อ่า อ่า
อ่าทีนี้สินค้ามันก็ยิ่งแบบไปไกลเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของไลฟ์ขายของ
อื ม อืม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 
live commerce ต่างๆอืม
จริง คือที่จีนเขาก็ไปไกลกว่าเราอยู่แล้วอะตั้งแต่อีคอม่เมิร์ซแพลตฟอร์มต่างๆละ
ใช ใช่
มันคราวนี้เขาก็เลยยิ่งแบบหืมติดจรวดอะ
ใช่ช่วงแรกๆเนี่ยที่สินค้ามันยังไม่ได้ distribute ได้เยอะมากที่จีนอ่ะคนจีนเขาก็จะหิ้วจากในไทยด้วย
อ่าแต่จริงๆอย่างนี้เยอะนะหลายๆแบรนด์ที่ไทยอะคือคนจีนเนี่ยเขาชอบสินค้าไทยมาก
อืม ใช่
อะไรยิ่งอะไรที่เป็นสมุนไพรหรือของไทยอะเขาจะมองว่ามันดี
อ่า ใช
เขาจะมาหิ้วจากที่ไทยเนี่ยไป
่ ค่ะ
แบรนด์ก็ถือว่าเป็น smart move มากเลยเนาะ
ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าเออแบบ Mistine ก็คืออ่ะถึงในไทยจะแบบว่ายังต้องมีการ มีการทำ marketing communication ให้คนแบบกลับมา
เอ อ อื ม
trust แบรนด์กลับมาดึงดูดกับแบรนด์มากขึ้น
อืมกลับมากล้าที่จะหรือภูมิใจในแบรนด์กล้าที่จะบอกต่อเนาะ
ใช่ ใช่แต่ในขณะเดียวกันคือพอเขาไปต่างประเทศเนี่ยไอ้จุดขายที่เรามองว่ามันแบบอะไรแบบเก่าอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นแบบความ strong ของเขาได้อืมก็เลย
เออ น่าสนใจ
อยากจะอยากจะอยากจะแบบชวนคุยอะไรอย่างงี้อ่า
มาแชร์กันมาแชร์กัน
อ่ะถ้ามาพูดถึงปัจจัยความสำเร็จของ Mistine ที่ไปที่จีนแล้วกันเนาะก็แบบที่มี
อืม
mention ไปแล้วล่ะแล้วก็คิดว่าอีกอันหนึ่งก็คืออาจจะเป็นการทำการตลาดแบบ omni channel
อ่าแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
อ่า ก็คือแบบ omni ก็คือแปลว่าเอ่อทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์อ่าก็คือออนไลน์ไปออฟไลน์คือเขาก็ทำทุกๆอย่างแหละซึ่งส่วนใหญ่สกินแคร์เนี่ยก็ควรจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะใช่ต้องมี
อืม คนเป็นแบบนี้อยู่แล้วอืม
budget พอสมควร
อืม คนก็ไปซื้อที่ช็อปกันเยอะนะ
นะคะ อืม
EVEANDBOY อย่างเงี้ย
นั่นแหละก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้แบรนด์ไทยทุกแบรนด์จริงๆ
ทุกแบรนด์ เออ
อ่ะโอเคพี่แจนเล่าเรื่องต่อมาดีกว่าขอเรื่องที่มันแบบ
โอเค อินในการตลาดสุดๆคือ
อืม
Google เนี่ยเขาก็ประกาศไม่ใช่พึ่งหรอกสักพักละแต่คราวนี้พี่จะมาชวนคุยแล้วกันว่าการที่เขาประกาศแบบนี้เราจะทำยังไงในฐานะของแบรนด์
โอเค
คือ Google เนี่ยใน Google เขาก็มีหลาย Product ใช่ไหมหนึ่งในนั้นเขาเรียกว่า Google Map Google Map เนี่ยแน่นอนมันมีเรื่อง
ค่ะ
generative เอ ไอ เข้ามา มีเรื่องของเอ
อ่า
ไอ เข้ามา Google Map เขาก็เลยเอาส่วนนี้มา apply ซึ่งมันยังไม่ launch ที่ไทยนะคะเขาเรียกว่าเอ่อเป็น Google Map เอ่อ conversational เอ ไอ แปลว่าอะไรแปลว่า
อืม
Google Map ทุกวันเนี้ยถ้าเราจะใช้แล้วก็คือเราบอกไปไหนอ่ะ direction ใช่ไหมคะหรืออาจจะหาร้าน coffee shop หรือ gas station อะไรแบบเนี้ย
อ่า
คร่าวๆเพื่อเห็นว่ามันควรจะเออมันมีอะไรบ้าง
อ่า ค่ะ
คราวนี้ Google เขาก็เลยเอา เอ ไอ เนี่ยมา apply กับตัว Google Map Product ของเขาด้วยโดยการที่ว่าสมมติพี่อยากจะกินร้านกาแฟพี่ก็พิมพ์ว่า
ค่ะ ค่ะ
อยากกินร้านกาแฟอร่อยอร่อยที่ทำลาเต้อาร์ตสวยๆเพราะฉันอยากจะถ่ายรูป
อ่า
นางก็จะขึ้นมาให้เลยว่ามี
อ่า
coffee shop ที่ไหนบ้างแล้วพร้อมโชว์ใช่
ที่ตรงกับความต้องการนี้
สิ่งที่พิเศษกว่านั้นคือโชว์ลาเต้อาร์ตมาให้เราด้วยว่าแต่ละที่อ่ะมันมีรูปยังไง
อ
ชอบืแบบไหนแล้วก็ไปที่นั่น
ม อืม อืม
แล้วพี่สามารถที่จะ search จากรูปต่อได้อีกสมมติพี่บอกว่าพี่ชอบลาเต้อาร์ตเป็นรูปหมี พี่ก็ search ไป
อืม ยังไม่ move on จากหมี
<laughs> butterbear
<laughs> ยังไม่ move on จาก Butterbear
น่ารักไม่ไม่รู้
หยุดค่ะอันนี้เอาจริงๆคือถ่ายแล้วแบบว่าได้ยินเพลงนี้ตลอดก็เลยติดหูมากอ่าโอเค
น่ารักอ่ะน่ารักมากจริงๆ โอเค anyway ก็คือพี่ชอบลาเต้อาร์ตรูปหมีเออ
กลับไปที่ลาเต้อาร์ต
<laughs> พี่มันก็จะ search มาให้พี่ว่าที่ไหนอ่ะมีลาเต้อาร์ตรูปหมีมั้ยฉันก็จะไปที่นั่น
อ่า อืม อ่า
คราวนี้กลับมาในมุมมองของการตลาด
ค่ะ
แบรนด์อย่างเราเราอ่ะต้องพร้อมแล้วนะ
อืม
ฉะนั้นแปลว่าการที่ Google เขาปล่อยฟีเจอร์พวกนี้ออกมาพวกเราเองไม่ว่าจะเป็นเจ้าของ product เจ้าของแบรนด์นะคะคือเราต้องเริ่มพัฒนาของเราได้แล้วแปลว่า
คือหน้าที่หน้าที่ของเราอ่ะคือ
เราอยากจะอยู่
คนต้องเห็น
ใช่แปลว่าสมมติเนี่ยเมื่อกี้พี่กำลังพูดถึงเรื่อง
อืม
coffee shop ใช่ไหม
อืม
พี่มีร้านกาแฟ
ค่ะ
พี่ควรที่จะต้อง optimize ก็คือปรับตัว Google My Business ของพี่
อืม
เพราะนึกง่ายๆว่าไอ้ Google เนี่ยมันจะดึงอะไรมาล่ะ
Google Business Profile Google Business Profile
อ่า Google
<laughs> คือเขาเปลี่ยนชื่อค่ะทุกคน ก็เลย แบบว่าขอเรียกชื่อที่
Google Business Profile ค่ะ
recent ที่สุด <laughs> โอเค
ขอโทษค่ะ Google Business Profile
อืม
คราวนี้เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่า Google อ่ะมันจะโชว์ search พวกนี้ให้เราได้ยังไงถูกไหมไพลิน
อืม
มันแปลว่าเขาก็ต้องโชว์มาจากอะไรบ้าง โชว์มาจากเอ่อชื่อของแบรนด์ description
อืม
ภาพที่เราโพสต์
อืม
หรือว่ารีวิวที่เกิดขึ้นจากลูกค้า
ค่ะ อ่าคือคือไพลินอะกับพี่แจนอะมี
ค่ะ
business ที่เป็น local ทั้งคู่อ่าคือพี่มีหน้าร้านอ่ะ
อ่าใช่ อืม
คือ Google Business Profile หรือว่า Google Map เนี่ยเรียกว่าเป็น local marketing ที่เราต้องมีหน้าร้านมันถึงจะเหมาะอ่าเพราะว่ามันก็เหมือนเวลา
อ่ะถูกต้อง เออ
search ร้านอาหารอะไรเงี้ยอย่างคือไพลินอะกำลังคิดว่า
อืม
คือเราต้องเขียน detail อะไรอะให้มันครบที่สุดนะหนึ่ง
ถูกต้อง
แต่ที่แอบสังเกตมานานแล้วอะพี่แจน
ค่ะ
คือเวลาที่ใครเขียนรีวิวอะค่ะมันมันจับได้ว่าคน
ใช่
ว่าสิ่งที่รีวิวมัน mention อะเป็นเรื่องอะไรบ้างเป็น keyword อัพ keyword เนี้ยมีอยู่แล้วหนึ่งสองคือมันจะเป็น
อืม
insight บางอย่างอย่างเช่นแบบราคาดีนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสบาย
อืม
relaxing อ่ะของของไพลินจะเป็นร้านทำผมอ่าแอบขายของยา
อ่า อ่า ฮาโฮค่ะ
<laughs> โอเค ก็จะมีแบบ massage แบบอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนมันจะดึงดึง
เขาก็จะ add service เนี่ยเข้าไปในโปรไฟล์ของเราด้วย
ใช่ แล้วถ้าอ่ะถึงแม้ว่าฟีเจอร์ที่พี่แจนเล่าอ่ะมันยังไม่อัปเดต แต่ถ้าเราเข้าไปดูอ่ะในรีวิวเอ่อ business profile ช่วงเนี้ย
Google Review อืม
ก็จะเห็นแล้วว่ามันจะชอบโบคำบางคำ
อ่าอ่าจริง
ที่มันคิดว่า relate กับเราพลินก็เลยคิดว่าการที่เขาจะพัฒนาไปฝั่งของ
ค่ะ
เอ ไอ ต่อยอดจากสิ่งที่มันมีอยู่แล้วในในเนี้ย ไม่ยาก
ใช่ใช่คืออย่างที่ไพลินพูดเลย
อืม
ไอไอตัว Google เอ ไอ อะค่ะ ตัวบทยิ่งตรงตัว Google Map เนาะ คือเขาว่าไม่แค่จะโชว์ของ Business Profile ขึ้นมานะ
อืม
แต่เขาจะโชว์รีวิว under อันนั้นอะเข้ามาเป็นหนึ่งในการตัดสินใจ รีวิวดาว แล้วก็ภาพของคนที่รีวิวว่าเขาพูดถึงอะไรบ้าง
อืม
และ detail พวกนั้นนะคะเขาจะเอามา add เป็นเหมือน under ของแบรนด์นั้นๆ
อืม
ว่าสมมติพี่หาลาเต้ที่มันเป็นรูปหมีใช่ไหม ถ้ามีคนโพสต์ว่าอันเนี้ยลาเต้รูปหมี เอ ไอ จับภาพได้แล้วใช่ไหมว่าเป็นรูปหมี อันเนี้ยจะอยู่ในหนึ่งในเหตุผลที่ Google โชว์ search result ขึ้นมาด้วย
อื มอืม
แปลว่าไม่ใช่แค่เราต้องพัฒนาตัว business profile นะ
อืม
แต่เราควรจะ encourage ให้ลูกค้าหรือ customer ของเรา
รีวิว
รีวิว มันก็จะมี strategy หลาย ๆ อย่างนะไพลินว่ารีวิวได้ลดส่วนลดรีวิวได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ฟรี
ค่ะ อืม อืม
แนะนำแล้วกันว่าถ้าคนเป็นเจ้าของแบรนด์อ่ะก็ลองเอาเรื่องเนี้ยไป consider ดู แล้วพัฒนาตัว
อืม
business profile ออนไลน์ของเราเนี่ยให้มันให้มันดีขึ้น
อืม
ยิ่งรีวิวเยอะ ยิ่งมีภาพ ยิ่งเป็นผลดี
ยิ่งน่าเชื่อถือคือถ้า
ยิ่งน่าเชื่อถือ
ถ้าให้แบบเหมือนเป็น advice แบบเร็วๆเลยก็คือหนึ่งอ่ะแบบรีวิวแบบที่พี่แจนบอกสองในฐานะเจ้าของที่ต้องดูแลก็คือการตอบรีวิว
อ่ะจริง
อ่า มันเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือโดยเฉพาะรีวิวที่ negative
ถูกต้อง อันนี้เรื่องจริง
อะไรที่มาแบบหนึ่งดาวสองดาวเนี่ย มันอาจจะจัดการยากถามว่าจัดการยากยังไงคือ มันไม่ได้มีวิธีลบค่ะทุกคน
ค่ะใช่
ถ้าคุณไปเจอใครมาแบบบอกว่ารับจ้างลบรีวิวเนี่ย ระวังให้ดี เพราะว่าลบยากอ่ะแต่การที่เราจะกู้หน้าของเราได้
อืม ใช่
เราต้องเข้าไปตอบอย่าง
ตอบแบบฉลาด
ชาญฉลาด อืม
จริง
เราต้องเข้าไปตอบอย่างชาญฉลาด ซึ่งปัจจุบันเนี้ย
ห้าม ignore ด้วยนะ
อย่า ignore อย่าปล่อยไป
อืม
อย่าไปโกรธเขาด้วย
ใช่ห้ามตอบแบบ
บาง
fierce
บางคน fierce มาก
อันนี้คือ
บางคน fierce มาก
ไม่ได้
แต่บางอันก็อาจจะตลกแหละ แต่ว่า
เออเออเออ
ช่วงเรายังโชคดีนะที่เดี๋ยวนี้มี เอ ไอ
ค่ะ
คือโยนรีวิวที่ลูกค้า แบบพูดอะ
negative ขึ้นมา
โยนไปก็ได้แล้วบอกว่าให้แบบ ChatGPT ช่วยแบบ
อ่าเกลาให้หน่อย
เกลาคำตอบให้หน่อยอ่ะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นโชคดีของเจ้าของธุรกิจทุกคนที่ดูแล
จริง
local business อยู่
ค่ะ
แล้วก็อีกทิปหนึ่งนะคะ ตอบรีวิวไปแล้วเนาะพี่แจน อีกทิปหนึ่งที่พี่ลินเล่าเราเร็วก็คือเรื่องของ quality รูปภาพ
อืม
รูปภาพ
อืมอืมอืม
คือการที่เราเปิด Google Map ขึ้นมาเนี่ย มีหลายร้านสุดๆ ร้านที่มันจะติดหรือว่าทำให้เราหยุดมันคือร้านที่รูปสวย ซึ่งรูปที่มันจะโชว์เนี่ยพี่แจนมันก็จะมีรูปจาก customer review ใช่ไหมคะ แล้วก็รูปจากพวกเราเองอ่ะก็คือ owner ที่เข้าไปแบบอัปโหลดอะไรเงี้ย
ใช่
ซึ่งถ้าเรายิ่งทำให้มันน่าสนใจแค่ไหนเนี่ย โอกาสที่ลูกค้าจะกดเข้ามาเอ่อคลิกมาหาเราเนี่ยมันก็มากขึ้นอ่ะอันนี้แบบแอบแบบแอบแอบบอกไปด้วยเลย
คลิกก่อน ใช่ เหมือนเหมือนหน้าตา ร้านค้าคือมันเวลาคุณ
อืม
search อะไรสักอย่างหนึ่งในบน Google Maps อะมันจะขึ้นมาปุ๊บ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 เลยใช่ไหมคะคราวนี้ทำอะไรให้มันโดดเด่นอะ ถ้าคุณแบบมีรีวิวก็ดีภาพก็สวย information ครบฉันจะโทรไปนัดตัดผมตอนนี้เลยมีเบอร์เรียบร้อย
ค่ะ อืม
why not อะถูกไหม
แล้วแอบบอกนิดนึงที่สังเกตมาเนี่ยอัลกอริทึมของ business profile ตอนนี้มันฉลาดขึ้นมาก
อืม
เมื่อก่อนพี่แจนจะเห็นไหมว่าทุกรีวิวจะมี thumbs up thumbs down
อ่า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 
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เป็นอีโมจิ
อ่า อ๋อ
คือไปใส่ reaction กับรีวิวนั้นๆได้
เป็นแบบหน้าเศร้าหน้าอะไรแบบนี้แต่มันถูกไปคำนวณในคะแนนแน่นอน
ใช่ค่ะ เชื่อว่ามันเอามันถูกเอาไปคำนวณในอัลกอริทึม
ใช่
ของมันแน่ๆ แล้วก็เอ่อมีอีกก็คือสั่งคือในฐานะเจ้าของคนที่ manage อะเราต้องการให้รูปที่เราชอบอะอยู่บนบนสุด
ขึ้นหน้าหน้าใช่
แต่ว่า คือ Google เหมือนมัน
rotate
เหมือนมันมันมีอัลกอริทึมของมันอะที่จะจับรูปภาพที่มี quality อะ
ก่อนใช่ไหมคะ
ก่อนแล้วเอามาเอามาขึ้นก่อน แล้วก็วิดีโอก็ได้อ่าวิดีโอเนี่ยบอกเลยว่าแอบเป็น
อ่า
trick ที่แซง แซงคนที่อยู่ใน map
ไปอัพวิดีโอซะไปอัพวิดีโอ
เพราะว่าภาพแบบบางทีเรามองอะเคยเป็นไหมพี่แจน เหมือนร้านอาหารบางร้านเห็นโต๊ะเดียว ไม่แน่ใจ
มันเออมันจะเป็นยังไง
บรรยากาศเป็นยังไง
ใช่
ใช่ไหมเพราะบางทีเราไปถึงหน้าร้านจริงมันเล็กมากเลยร้านนี้ในรูปดูใหญ่มากแต่ถ้าสมมติมี
อืมอืมอืม อืมเราอาจจะไปสักสิบคนอย่างเงี้ยมันก็ไม่เฟซละ
ถูก ซึ่งถ้าพี่แจนมีวิดีโอปุ๊บเฮ้ยแบบ pan มาเลยแบบปั๊บโอเคเลิศอันนี้ก็แอบบอกเพื่อนๆที่ฟังเราละกัน
เห็นมุม
เพราะว่าเออเผื่อว่ามีใครทำอะไรที่มีหน้าร้าน
เออ บอกเคล็ดลับบอกเคล็ดลับจากนักการตลาด
แล้วอันนี้เขาจะฟีเจอร์นี้เขาจะมีนานยังคะพี่แจนเขาจะเขาจะอีกนานไหม
เออที่จริงเขาเพิ่งปล่อยประมาณช่วง March มีนา มีนาเมษาประมาณเนี้ยแต่ในที่อเมริกา
แต่อาจจะยัง กว่าจะมาที่ไทย
ซึ่งซึ่งมันจะปล่อยอย่างนี้อยู่แล้วเขาจะไปเป็นแบบว่าเหมือนตัว
อืม experiment
อืมใช่ beta experiment ที่ที่อเมริกาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคงปล่อยที่ไทยแหละเพราะว่าฟีเจอร์นี้มันไม่ยากอะไร
อืม อืม
มันไม่ได้ต้องพึ่งแบบว่า Google car ไปขับตามอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
เออแต่ว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าของฝั่งคนที่ทำ เอส อี โอ อ่ะหรือว่า Organic Search ล่ะค่ะ
ค่ะ
คือเขาก็มีการเอ่อคือมันสักพักแล้วแหละที่ตอนนี้มันมี
มัน optimize ตัวนี้อยู่แล้ว
เอสจีอีก็คือ Search Generative Experience ก็คือเหมือนการใช้หน้า Search ที่เรา Search Google ปกติเนี่ยให้มันเป็น
อืม
เอ ไอ generated
อืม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 
answer ซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยก็ใช้ได้แบบเป็น
อ่า
experiment แหละ ไอ้พวกอะไรที่เกี่ยวกับ Google Business Profile หรือ Map อะมันจะถูก
ดึงเข้าไปใน
โยนเข้ามาใส่ในเนี้ยหน้าเนี้ยเยอะมาก ซึ่งพี่คิดว่ามันสอดคล้องกันหมด
อืม ใช่ใช่ใช่พี่คิดว่ามันสอดคล้อง
อืม ซึ่งหน้าที่ของนักการตลาดคือทำยังไงให้เราไปปรากฏอยู่บนนั้น
keep up นะคะ keep up
keep up สู้นะคะทุกคนมันเปลี่ยนเยอะมาก บอกตัวเอง
ใช่
ว่า
บอกตัวเองว่า
สู้นะคะ
มันเป็นชีวิตของนักการตลาด
อืมใช่
ห้ามหยุดห้ามหยุดพัฒนา
ใช่อ่ะโอเค พี่แจนขอบคุณมากสำหรับข่าวดีๆนะคะ
ยินดีค่ะ
แล้วก็ถ้ามันแบบมีมีให้เล่นในไทยเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะอาจจะมาอัปเดตอีกที
ใช่ใช่มาอัปเดตกัน
อ่ะโอเค มาเรื่องเรื่องราวสุดท้ายแล้วกันอาจจะเป็นข่าวในเชิงว่า
อืม
คือเราเนี่ยเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดเวลาอ่าเรียนรู้ตลอดเวลา
เออ
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะส่งเสริมความรู้ก็รวบรวมอีเวนต์การตลาดในช่วงเนี้ยมาให้อ่ะอีเวนต์แรกพี่แจนก็จะเป็น
เออ อืม
Marketing Oops
อ่าฮะ
วันเนี้ยวันที่เท่าไหร่วะ อุ้ย
วันนี้วันที่สิบสองค่ะ
วันนี้วันที่สิบสองแต่ว่าอีเวนต์นี้วันที่สิบหกไม่รู้ไปซื้อบัตรทันก็ไป
เออ
ก็เป็นของ Marketing Oops แหละ ซึ่งทุกคนถ้าเคยแบบ follow ก็จะรู้อยู่แล้ว เขาก็จะเป็นอัปเดตข่าวข่าวกับ Marketing นี่จัดที่ศูนย์สิริกิติ์ราคาบัตรไม่แน่ใจ แต่ว่าคิดว่าเออน่าสนใจเหมือนกันสำหรับใครที่อยากไปอัปเดตงานการตลาดนะคะ
อืม
เพราะว่าเขาก็จะแบบเอ้ยการตลาดเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต่อมาเอาอันนี้ก่อนดีกว่า เรียงลำดับความใกล้ Digital เอส เอ็ม อี Conference อันนี้ของเอ่อ
อื ม
Digital Tips ค่ะพี่แจนก็จะจัดที่สามย่านมิตรทาวน์วันที่สิบสี่
อืมอืมอืม อืม
กันยา อันนี้ไพลินจะไป
อ่า
ไปในฐานะ เอส เอ็ม อี เอ้ยแบบเอออยากไปรู้ว่าเขามีเทรนด์อัปเดตอะไรบ้าง
อ่า
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ฟังอยู่แล้วเอ้ยเป็น เอส เอ็ม อี อะไรเงี้ยลองดู หรือพี่แจนอยากไปไหมมีบัตรอีก
เออ เออที่จริงเรามีบัตรนี่
เออใช่
ใช่ใช่
<laughs> เพิ่งรู้ตัวเหรอ
เราเรา
<laughs> ใช่ใช่ อันนี้ก็คิดว่าน่าสนใจเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่เป็นเอ่อ
เออ
เอส เอ็ม อี เนาะ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงอันใหญ่เลยนะคะ ก็จะเป็นเอ่อกันยาเลย สิบเก้า ยี่สิบ งาน M เอ็ม ไอ ที Marketing Marketing Insight and Technology Conference เป็นงาน MarTech อันนี้งานใหญ่ก็คือ สอง วัน แล้วก็จัดที่ไบเทคบางนาอ่ะก็จัดกับ Content Shifu กับ Creative Talk ซึ่งเป็นเจ้าแบบใหญ่อยู่แล้วในการจัดงาน MarTech
จัดอีเวนต์ตลอด
ใช่ เพราะฉะนั้นก็เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนแบบเออกำลังหาอยู่ว่าเราจะไปอัปเดตอะไร knowledge ที่ไหนกัน
อืม มี speaker ดังๆที่แบบว่าทำให้คนอยากไป
โอ้มี speaker แบบน่าสนใจมาก เราก็อยากเป็น speaker บ้างป่ะพี่แจน
เออ
แต่ว่า เราแต่ว่าเราก็เป็น speaker ที่นี่ก็ที่นี่
เราเราโอกาส
การตลาดกี่โมง ใช่ ไม่คือเราเน้นแนวเมาท์มอยมากกว่าไงถ้าเป็น keynote เราอาจจะแบบหุยไม่เป็นตัวของตัวเองเราจะไป
เออจริงๆเออเราเราชอบความเป็นตัวของตัวเอง
เราจะไปโบ๊ะบะใน stage keynote กัน
สาระไม่ค่อยมีเออ
อ่าใช่ คือที่แนะนำเอ่อข่าวของอีเวนต์นี้ไปนะคะ ก็แค่จะบอกว่าเออถ้าเพื่อนๆอยากไปหาความรู้เพิ่มเติมเอ่อนอกสถานที่ทำงานอะไรเงี้ยก็อ่ะอีเวนต์เนี้ย
อืม
บอกก็ตอบโจทย์ แต่ถ้าเราไม่ได้มีเวลามาก หรือว่าเราอยากจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็
เออ มันยังไง
ฟังเราสองคนนั่นเองนะคะเพราะ
เอออยากจบแค่นี้แหละ
<laughs> <laughs> เพราะว่าเราก็ถ้าไปมาแล้วเจออะไรน่าสนใจเราก็อาจจะแอบมาเล่าให้ฟังอยู่แล
เอามาเล่าให้ฟัง้เดี๋ยวไปงานพวกนี้เดี๋ยวจะมาเมาส์มอยให้ฟังว่าเราเจออะไร
ว โอเค งั้นวันนี้ก็
จบ
ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เผื่อใครมี topic อะไรที่แบบเอออยากจะรู้อยากจะอะไรก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราได้เพราะว่าเราไม่อย่างนั้นเราก็ทำการบ้านกันคนเดียว
จริง
เอออยากถ้ามีคนช่วยทำการบ้านก็ดี
อยากรู้อะไรบอกมาเลยเดี๋ยวเราเอามาพูดให้ฟังว่าในฐานะการตลาดเราคิดยังไง
ใช่ ใช่ ก็หวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะได้สาระแล้วก็ความสนุกไปด้วยนะ
ไม่มากก็น้อย
ขอบคุณที่ติดตามอ่าการตลาดกี่โมง
กี่โมง
บ๊ายบายค่ะทุกคน